เจ้าหมาไม่จับ
เออมันมันผสมกับใบอะไรไม่รู้หนูเก็บผิดไป
ส้มอะไรมันขึ้นเลยนะ
ต้นอะไร
ไม่รู้ส้มอะไร ก็กินมันก็ขึ้นอยู่ เยอะไปเรื่องหมานะ ผมบดมันหนอหัวไม่ไหวแล้ว
มันมีสารพิษนะ
เออมันก็จะไปขังตู้เย็น
เยอะ
เลี้ยงเก็บยอดมาต้มเลย
ยอดมันเออกินได้
อืม
ยอดมัน
นี่จับไปมะกรูดระวังหนามมาแทงดูสิ ไม่ไม่กัด หนามเหม็น
มะกรูดที่ไหนอะไรส้มนะแม่ไม่ใช่
ไม่ใช่เป็น